เอ้ย เอ้ย
อะไร
อ้าวโอ้หน้าม้าผมหน้าม้า
เขาใส่ฟิลเตอร์
เฮ้ยไม่ต้องใส่นี่น่ารักแล้วใส่แหมนี่
<laughs> อ๋อ
เรามันหน้าสดมันที่หนึ่งอยู่แล้วไงเราจะใส่ทำไมฟิลเตอร์
โอเค
อ่ะวันนี้ เราจะมาพูดถึงEP 8แม่คุยกับทุกคนเฉยๆว่าเอ้ยทุกคนนอนกันเอ้ยนอนกันยังวะดูกันยัง
แต่ว่ามีคนนอนแล้วนะรู้ยัง
ใคร
มีอยู่ คนหนึ่งอะ นอนเนี่ย นอนไม่ตื่นด้วย
เตือน แม่ปลุก แม่บอกว่ามาร์คซีรีส์มาร์ควันนี้ปะลูก
แล้วเป็นไง
มันเพลียไงไปทำงานมา
อ๋อ
แล้วก็พาแม่ ไปกินข้าวพี่สาวกับแม่ไปกินข้าว
อืมอืม อืมเรื่อง
เฮ้ยง่วงไหมเนี่ย
ฮะ
ง่วงไหมเนี่ย มันมีคนนอนไม่ตื่นแต่ว่ามันมีคนหนึ่งอะนอนบ้าง
แต่
แต่
ว่า
ดูทรงวันนี้ดูตานอนทั้งวัน
รู้ได้ไงแต่ว่าตอนแรก
อืม ดูทรง
ก็ง่วงๆใช่ว่าจะนอนแล้วแต่ว่า กลัวกลัวกลัวไม่ได้ดูซีรีส์ไงก็เลยแบบเออตื่นก่อนละกัน
เพิ่งตื่นเอาจริงตื่นกี่โมงวันนี้
ตื่นกี่โมงเหรอวันนี้ ตื่น ตื่นบ่าย
อือหือ ฟินเลยดิ
สุดๆแต่พรุ่งนี้ต้องทำงานแล้วพรุ่งนี้ทำงานพรุ่งนี้ไปทำงานที่พิษณุโลก
พรุ่งนี้นะ
ใช่
ทำอะไรที่พิษณุโลก
ไปอีเวนต์ของนิยมยีนส์
อุ้ย คนเดียวเหรอ
อืม
ว้าย พิษณุโลกจะมีโอม ฐิภากรละ
ไม่แต่กูน่ากลัวอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ว่าพิษณุโลกอ่ะเป็นจังหวัดที่ผมไปกี่ครั้งก็จะแบบก็จะป่วย ป่วยตลอดจะป่วยหนักตั้งแต่เด็กอ่ะไม่รู้เป็นไรไม่รู้ว่าแบบ บรรพบุรุษอะไรในชาติที่แล้วเคยไปทำอะไรหรือเปล่า
เอ้า อันนี้ไปไหว้นี่ดิ หลวงพ่ออะไรนะที่พิษณุโลกถ้ามีเวลาว่างไปเอิม
หลวงพ่อซิ่งวัดทิ้งโค้งปะ
ใช่โค้งแม่งหลุดไปเลยไม่ใช่ เอ่อ พระชินราชพระพุทธชินราช
อ๋อ อ๋อ
พระดังที่ จังหวัดพิษณุโลกแบบว่าเกี่ยวกับชนะมารเผื่อแบบมารผจญในชีวิตมันจะออกไปอะไรเงี้ย
แค่เดี๋ย วหายเดี๋ยวมีคนหายทำไงอ่ะถ้ามาไปจนแล้วพี่หายเดี๋ยวผมซวยแล้วจะไปมาร์คโอมันจะหายไปสิ
ลองไหว้ดู
ฮะ
ลองไหว้ดูเผื่อกูจะได้เออสบายสบายละ ไปกี่โมงไป เช้าดิ
แล้วเดี๋ยวช่างมาแต่งหน้าที่บ้าน8 โมง
เอ้าทำไม แต่งที่บ้านอ่ะ
อะไรนะ
ไม่ได้ปกติมันต้องแต่งที่ตึกป่ะทำไมแต่งที่บ้าน
ก็เหมือนมันมี LL ได้ไงผมคิดว่าเข้าตึกมันน่าจะลำบากเขาไง
อ๋อเดี๋ยวเขาไป LL ต่อ
อืมให้ดูพี่ไว้พี่ไว้พี่ไว้
เขินนะเขินเลย
เกิด
เมาแซบนะคนเนี้ย
อะไร เราแซ่
ช่างแต่งหน้าคนนี้อย่าแต่เขาเก็บทุก detail นะถ้าใครเจอเขาเก็บหมดนะคุณอย่าไปทำอะไรที่แบบกระโตกกระตากนะคนเดียวเขาเก็บ detail หมด
ไอ้หนวดเนี่ยหนวดไว้เนี่ย
แบดเขาส่งแบด
<laughs> ซีรีส์ฟินมาก
เออพูดถึง EP 8หน่อยเอา EP 8มันเกี่ยวกับซองล้วนๆเลยเนาะ
ใช่มัน
ส่วนใหญ่
พูดถึงคือ เขาเรียกว่าไงอ่ะมันเป็นสิ่งที่แบบแม่ปรากฏตัวอย่างเป็นจริงเป็นจังแบบ เจอหน้าซองครั้งแรกนั่นแหละว่าอืม ก็ทุกคนก็น่าจะดูไปแล้วว่าซองอะรู้สึกยังไงกับแม่แล้วก็ต้องขอบคุณหมอจีนะที่แบบ มาทำให้ซองกับแม่แบบกลับมาเป็นเหมือนเดิมกันได้
เป็นตัวเชื่อม
ตัวเชื่อม
อืม
แล้ว
เชื่อมเลย
แต่แม่ตัวเองเท่าไหร่แม่ผัวเอ้ยไม่ใช่แม่แฟนแม่แฟนนี่ก็ได้เดี๋ยวได้เรียกเขาว่าป้าตั้งแต่แรกเลย
อืม แม่ผัวซะละ อยู่
อุ้ยผิด
หนูรีบไง
อินซีรีส์
หนูเป็น feel หนูรีบซะแล้วแค่แฟนก็พอหนูข้าม step แล้ว
โอเค GMMTV อะไรอ่ะน่าเกลียด
เขาทำอะไรเขาพิมพ์อะไรเอ้ยเขาพิมพ์อะไรอ่ะ
น่าเกลียดอ่ะ
ไม่เขาพิมพ์อะไรมา
คือไอ้ฝ้าย
มือลั่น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  น่าจะมือลั่น
พวกคุณ
น้ำตาแตกเพราะพี่ซองอุ๊ยกูไปทำอะไรแต่ว่าซีนที่กับคุณแม่ดีนะ
เหรอ
ก็มันเป็นซีนแบบคลายปมของระหว่างแม่กับซองจริงๆตอนนี้ ก็ทุกคนก็แบบเคลียร์แล้วว่าสุดท้ายแม่หายไปเพราะอะไรอะไรเงี้ยถูกไหมล่ะ
ใช่แม่หายไปแล้วแต่จริงๆ ก็นั่นแหละทุกคนมีเหตุผลของตัวเองนะครับผม
แต่ก็อย่างน้อยสุดท้ายอะเขาก็กลับมารับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเลยอะแต่ตอนที่เขาหายไปจริงๆเขาก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ทิ้งซองไปไหนนะเอาจริงๆ แค่เขาแบบไม่กล้าเขาเพราะว่าเขากลัวรู้สึกผิดอยู่ในใจเขาเลยแบบ ได้แค่แบบสนับสนุนอยู่ห่างๆถูก่
ใช แต่เอาจริงทำไม
ปะ ฮะ
ทำไมแม่ซองถึงไม่บอกซองสักหน่อยว่าเออแต่จะไปทำงานนะอะไรอย่างนี้
ก็คงรู้สึกก็คงลำบากใจในการจะพูดป่ะเพราะว่าไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วซอง เหมือนว่าการตัดสินใจอาจจะผิดตรงที่แบบมันมีบางคนที่แบบ ไม่อยาก อธิบายอ่ะหมายถึงไปเลยมันคงจะ มันคิดว่าการไปเลยจะทำให้ทุกอย่างมันดีกว่าต้องมานั่งอธิบายแล้วบอกความจริงอ่ะ แต่บางทีมันคนเราสุดท้ายมันก็หนีความจริงไม่ได้ไง
อืม
สุดท้ายเขาก็ต้องกลับมารับผิดชอบในสิ่งที่เขาแบบก่อไว้อะไรเงี้ย
อืม ดูไม่รู้เรื่องค่ะกับแฟนด้วยดูไปด้วยอวดเปล่า
เข้าใจปะ อันนี้ประโยค
อวด
อวด
อันนี้ ตกเล่าให้ฟัง
บล็อก ขออนุญาตบล็อกขออนุญาตบล็อกนะครับอันนี้อวดแฟนในไลน์ในนี้เนาะขออนุญาตบล็อกครับ
อวด แล้วพี่จะไปอิจฉาเขาทำไม
เอ้าเราต้องอิจฉาดิเขาอวดแฟนอ่ะ
อ๋อโอ เค
ก็แฟนไม่อวดเราเอ๊ะ
<laughs>
แล้ว อ่านคำถามมันอ่านข้างล่างอยู่
Can you can <laughs> Hey Sigma
เฮ้ย อันนี้ผมก็ผิดอ่ะ
อะไรอะ
อ๋อผมไปกดคำโดนคำถาม ที่นั่นกี่โมงแล้วตอนนี้ เวลาสามทุ่มครึ่งสามทุ่มสี่สิบห้าครับ
หวานเจี๊ยบ
แต่ EP 9ตอนจริง EP 8ตอนนี้ก็เหมือนคลายปมของตัวละครซองไปหมดแล้วเนาะ
คลายหมดแล้วคลายหมดแล้วที่เหลือก็เป็นปมของ
มาเจแล้ว
ใช่ว่าจะมีอะไรอีกนะ
อืม แล้วดูตัวอย่าง EP 9ยัง
อยากเป็นแม่แท้ๆของน้องโอมทำยังไง
ป้อนนมต้องไปมาป้อนนม
ถ้าว่าในเรื่องกฎหมายอะนะ
ต้องมาป้อนนม
ก็ น่าเกลียดมาก
ป้อนนมไง
อ๋อ
เนี่ยเราอะน่าเกลียดเราไปคิดอะไรทะลึ่งเนี่ย เราจะ เรามันเป็นคนแบบนี้ไง
ไปเที่ยวไหนไปเที่ยวไหนเขาถามว่าไปเที่ยวไหน
ใครไปเที่ยว ตอนนี้ไม่ไปเที่ยวเออไปเที่ยวกันปะอยากไปเที่ยวอ่ะ
ไปเที่ยวไหนอะ
เขาใหญ่ ไป
ไปนอนบ้าน
อะไรนะ
ไปนอนบ้านผมไหม
ที่เขาใหญ่เหรอมีบ้านที่เขาใหญ่ อุ้ยรวยอ่ะ
โอ้ย
บ้านที่เขาใหญ่รวยแล้วว่าโหธรรมดาที่ไหนล่ะมีบ้านเขาใหญ่อ่ะแล้วจะเป็นบ้านแบบบ้านแบบไหนอ่ะ
เดี๋ยวจะเปิดรูปให้ดู
อุ้ย เดี๋ยวเอ้ยเปิดได้เดี๋ยวเขาจะรู้คนอื่นเขาจะรู้เปล่า
ไม่รู้ครับเพราะว่าอยู่ในที่ของตัวเองเลยไม่ได้ยุ่งกับใคร
อ๋อเป็นที่ดินของตัวเองด้วยแล้วก็บ้านด้วยเหรอ เกินไปไหม เนี่ยรวยอ่ะ
โอ้ยรำคาญนะแล้วเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวเปิดให้ดูหาไม่เชื่อจะได้
รวยอ่ะน่าหรอวะ
ว่าชวนพี่ไปโอเคไหม ชวนเดี๋ยวชวนคุณเปิ้ลไปได้ไหม
อ๋
อันนี้
อแม่อะ
อันนี้วิวหน้าบ้านิ
จร งปะเนี่ย
ใช่ อันนี้คือเขาใหญ่ อันนี้คือ
เชี่ยกี่ไร่อ่ะ
ไม่รู้
กี่ไร่เยอะแน่นอนอ่ะโห แล้วผมไปผมมีที่นอนให้ผมหรือเปล่า
มีเอาจริงๆนะ มีสี่ห้องนอนนอนได้8 คน
มีเสียงนอนนั้นได้8 คนแล้ว
ใช่แล้วอีกหลังหนึ่งอ่ะกำลังจะเสร็จอีกสี่ห้องนอน
ไม่เอาเอาแบบแต่นอนแค่แบบ
เอาห้องเดียวพอไหมก็เตียงเล็ก
นอนแบบ จะอยากนอนแบบสองห้องนอนเดียว เตียงแบบ เตียงเดี่ยวอ่ะ
อ่า
นอนเตียงเดี่ยว
บ้านตัวเองถ้าใจขนาดนั้นอะ
ใหญ่ๆ อะไร
มาบ้านตัวเอง
นะ
ถ้าเอาแต่ใจขนาดนั้นอะ
เอ้าก็ ผมอยากเลือกไงผมเป็นแขกคุณก็ต้องดูแลผมสิ
ได้ ได้อยู่แล้วแต่ว่าจะเป็น feel ว่าไม่ได้แบบไม่ได้หรูหรานะเป็น feel อยู่แบบบ้านๆนะอยู่ได้ใช่ไหม
อยู่ได้อยู่ได้หมดแหละ ผมมันติดดินอยู่แล้ว
ติดแอคปะ
คุณว่าแอบปะล่ะ
ไหน นั่นนะ
ยังไม่ได้ดูน้องทุนเลยไม่เป็นไรครับทุกคนดูพรุ่งนี้ก็ได้มันมีดูออนไลน์ได้ที่ไอชีอีนะทุกคนแล้วหรือว่าดูตอนนี้ก็ยังทัน แต่ถ้าแบบดูพรุ่งนี้ก็ได้เพราะว่าวันนี้อาจจะดึกแล้วแล้วก็ อยากพักผ่อน ง่วงแล้วก็ดูพรุ่งนี้ก็ได้เพราะพรุ่งนี้วันหยุดสำหรับเอ้ยเราแต่พรุ่งนี้มันมี LOL ไงทุกคนอาจจะไปดู LOL
ใช่แต่
งั้นดู คืนนี้เลย
เออ แป๊บนึงนะหารูปบ้านให้ก่อนเดี๋ยวไม่เชื่อ อ่ะอันนี้คือไล่เนี่ยในคือนาในบ้าน
โอ้โห ไหนควายอ่ะ
ไฟไม่มีมีแต่มีนี่แต่นี่มีเป็ด
ถ้าผม ซื้อควายได้ป่ะแล้วแบบให้ไปเลี้ยงที่นู่นได้ป่ะ
มีเป็ด
ซื้อควายแล้วไปให้คุณเลี้ยงได้ป่ะ
ได้ แป๊บนึงเดี๋ยวหารูปบ้านให้ก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวไม่เชื่อนะ
อืมแค่นี้ก็ไม่รู้จะเชื่อยังไงแล้ว
นี่นี่นี่อ่ะ
โอ้โห จบ เอางี้ แม่มีเงินให้กู้ปะ จะซื้อบ้านซะหน่อยยืมแม่กู้เงินแม่หน่อยได้ปะเอาแค่นี้เลยจบ
ได้อยู่แล้วถ้า เขาเอ็นดูอ่ะเขาให้อะไรไม่ต้องกู
จริงจริงเหรอ
<laughs>
เดี๋ยวชวนแม่กินข้าว2 ต่อ 2เท่าไหร่
เออ
แต่พาแม่ไปเที่ยว
แม่ปะเนี่ย
อะไรนะ
ได้จีบแม่ผม ปะเนี่ย
อืมเจ๊กูจีบแม่เลย ไม่อยากจะมีแฟนเลยจีบแม่เธอแทนเนี่ย
อย่าว่าไปนะ เห็นเขาอย่างเงี้ยมีคนมาจีบเขานะตอนเขาอยู่เท่าเนี้ย
จริงเหรอ
เออ
เลิศว่ะ แม่อายุเท่าไหร่ตอนนี้50
55
เอ้ย15ไม่ได้อยู่เหอะ
แบบ ได้อยู่แบบว่าอะไร
ได้อยู่55เอาจริงๆยังไม่ขนาดนั้นเอาอ่ะ55มีแต่พ่อมีพ่อจะหึงไงถูกปะล่ะ
<laughs> อ๋อ
แต่ก็ดีให้พ่อหึงหน่อย มันจะได้มีแบบ
ได้
เขาเรียกว่า มันอาจการหึงเนี่ยมันจะอยู่ช่วงในวัยรุ่นไง แต่วัยนี้มันจะไม่หึงอะไรก็ต้องให้พ่อได้หึงซะหน่อย
อืม เออแต่พ
สรุปู
ดเรื่องบ้านหน่อยนะครับคือว่าเร็วๆนี้ไอ้บ้านหลังที่สร้างใหม่อาจจะเปิดให้เช่า เป็นบางครั้งมัน
เปิดให้เช่าด้วยเหรอ
ใช่
เท่าไหร่ดี กว่า
ไม่แพงหรอกอยู่เอาค่าจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
เช่าเป็นเดือนหรือเช่าเป็นวัน
เช่าเป็นวันนะเช่าเป็นเดือนไม่ไหว อันนี้อันหนึ่งอีกอันนี้ที่กำลังสร้างอยู่อันนี้โอออกแบบเอง
อืม
อ่ะ นะ
แล้วจ่ายค่าทั้งหมดเองเลยปะ
จ่ายเองดิแล้วบ้านของเราจะให้ผมออกแบบปะ
เฮ้ยเลิศ คุณ ออกแบบสิผมอยู่ไงก็ได้อยู่แล้วแล้วแต่คุณอ่ะ คุณอยากนอน คุณอยากอยู่แบบไหนอ่ะผมขออย่างเดียวผมเน้นแค่เตียงนอนกับห้องน้ำอ่ะที่เหลือผมอยู่ได้หมดอะ
เออ
ผมใช้อยู่สองห้อง
โอเค
ผมอึนานแล้วก็ เอ่มผมชอบผมนอนนาน <laughs> รู้เลยว่าวันๆทำอะไร
อืม
กิน นอนอึกินนอนอึอยู่แค่เนี้ยชีวิต
แล้ว EP 9อ่ะคนทุกคนคนรอดูอะไร
อุ้ย Final EP แล้วเหรอประกาศแล้วเหรอ
ได้ประกาศแล้ว
เอาเหร
ได
อ
้
โอ้ยฝากด้วยครับทุกคน เอางี้ทุกคนมาไหม Final EP วันที่เท่าไหร่6 มิถุนายน มาดูตอนจบพร้อมกับพวกเราไหม
แม่ก่อนนะ
เอาผมยังไม่เห็นเลยอ่ะ
ได้ GMMTV
ผม
เพิ่งแท็กมาเมื่อกี้เลย
อ๋อเหรอ
ได้ อะไรอ่ะ
โอ้ ผมไม่รู้ผมว่าไปเลยคุณไม่เป็นตัวอะไร
อยากจะมีลูกกับเขาแล้วเหรอ
ใช่เรา จะมีลูกแล้ว มีลูกกับผมปะล่ะ
มาทำลูกกันก่อนไหม
ทำไงอ่ะ
<laughs> วิธีธรรมชาติ
เอออยากให้คนเดาดูอะว่าแบบ แล้วลูกของเราจะเป็นยังไง เขาเรียกลูกปะเนี่ย เราไปเรียกมั่วๆหรือเขาเรียกอะไรเนี่ย
ลูกเขาเรียกลูกเพราะว่าน้องโพก้าก็คือหลานพวกเรา
อ๋อ
แล้วน้องโพก้าพูดได้อะตอนเกิด
ไม่แน่วัน Final EP เราจะเปิดตัวลูกเราก็ได้ อ่ะ
เหรอ
แต่ทุกคนต้องมากัน อยากให้ทุกคนมา ดูตอนจบไปพร้อมกับพวกเราสองคนนะครับ
พี่มาคิดว่าอะไรนะ พี่มาน้องโอมคิดว่าอีกคนหน้าคล้ายกับตัวเองไหมคิดว่าคล้ายนะไม่ใช่คือทุกคนไม่ใช่แค่โอมเองด้วยที่คิดคือแม้แต่ในไอโทรศัพท์โอมอ่ะ มันจะมีโหมดที่เอาไว้จำหน้าใช่ปะ มันก็เมมหน้าพี่มาร์คเป็นหน้าโอมนะ
จริงปะ
ใช่
ผมสามารถสแกนจ่ายเงินใน ของคุณได้ใช่ไหม
คือจะได้แต่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะเพราะเงินไม่ค่อยมีแต่ของผมเนี่ยอาจจะคุ้มถ้าเป็นสแกนของพี่
ไม่มีผมก็ไม่มีเหมือนกัน
บัตรขึ้น เวทีจ่ายเท่าไหร่คะ GMMTV
บัตรขึ้นเวที ไม่ต้องจ่ายด้วยเงินแต่จ่ายด้วยใจครับ
เอาอย่างนี้
อยากให้
บัตรขึ้นเวทีปล่อยให้ GMMTV เป็นคนจัดการบัตรทุบหลังอ่ะนะมาโอมจัดเอง
อืม
ใบละ5ทุบได้หนึ่งที
ไม่ใช่เราโดนไม่ใช่ทุบหลังมาร์คโอมนะ มาร์คโอมทุบหลังของพวกคุณพวกคุณเสียตังค์แล้วคุณต้องเจ็บตัวด้วย
<laughs> คำทักทายจากปากควายฮัลโหล เหยินค่ะ จับดัดฟันที่หมดเจ
มาสิ ต่อคิวเลย แต่หมอเจไม่ดัดแล้วนะ ถ้าสิ่งไหนไม่ดีหมอเจถอนเลย จบ มันง่ายดีอะ แล้วพรุ่งนี้ไปพิษณุโลก คุณ มีโชว์ให้แฟนๆมั้ยเนี่ย
มี
จริงเหรอ คุณจะเต้นมั้ยเนี่ย
ไม่มี เดี๋ยวมีระบำหน้าท้อง
เฮ้ย
เอา
ขอดูเป็นแบบ sample ตอนนี้นิดนึงได้ปะ
รอ เล่นมีโชว์ร้องเพลงนี่แหละ
ไม่เอาไม่เอาอยากดูระบำหน้าท้องอย่าล้อเล่น พูดอะไรต้องทำจริง
ระบำหน้าท้อง
เร็ว
ไง
โชว์นิดนึงเร็วอยากดูระบำหน้าท้อง
ไม่เอารู้ปะ รู้ตอนมหาลัยเนี่ยผมมีฉายานะ
ว่า
น้องโอมเอลซ่าไม่ใช่เป็นเจ้าหญิงไม่ได้เป็นอะไรเอลซ่า
ใครก็พูด ได้ เรื่องพวกนี้
เอลซ่าจริงๆ
ใคร ก็พูดได้เรื่องแบบพวกเนี้ย มันต้องทำให้เห็น
อ่ะก็เดี๋ยวทำให้ดูอยู่กันสองคนพอจะรู้ว่าซ่าจริงหรือเปล่า
เอาให้คนอื่นดูด้วยสิ ผมไม่อยากแบบไอ้นี่ไง exclusive คนเดียว แฟร์ๆไง
Only you เลยอันเนี้ย
มา
พี่มาร์คน้องโอมคนหน้าคล้ายกับตัวเองไหมพี่มาร์คตอบก่อน
อะไร
คำถามอะไร
นะตอบว่าอะไรนะ
คิดว่า อีกคนหน้าเหมือนตัวเองไหม
เออ ไม่ได้เหมือนแต่คล้าย
อืม
ผมว่าเราอยู่ไปอยู่มาอยู่ด้วยกันไปมาเนี่ยมันเริ่มจะเหมือนขึ้นเรื่อยๆละ คุณเหมือนเลยเคยเห็นไหมเวลาแบบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งแล้วอยู่ด้วยกันนานๆแล้วมันจะหน้าเหมือนกันอะ ประมาณนั้นอะ
หรอ พี่ก็น่า
อืม
นะ
พี่ก็โอ้หน้าเหมือนหมาพี่เลย
นี่สัตว์เลี้ยง
ห่านเนาะ
ใช
ดุ
่
วะ ดุดีละ
ดูหน้าแต่ ห่านอมอุ้มได้นะมันใจดีอ่ะมันอุ้มได้
spoil ตอนจบหน่อย เอางี้ถ้า spoil ต้องมาดูด้วยพร้อมกันนะทุกคน
อืม
มันจะ spoil ว่ายิ้ม ด้วยน้ำตา
อืม ทำให้ดูหน่อยอยู่ในน้ำตาอย่างไง
ยิ้มก่อน แล้วน้ำตา น้ำตาน้ำตา น้ำตา
มัมมี่อายุ12รับได้ไหมครับ
ได้สิครับ
ได้เลย Why you sodium อะไรเนี่ย จันนี้เปิดเรียนแล้วกำลังใจหน่อยครับตั้งใจเรียนนะครับโตมาจะได้ฉลาดเหมือนหมอเจ
ใช่ แต่ถ้ามีปัญหาข้อไหนที่แบบตอบไม่ได้อะไรเงี้ยก็เดียมมาหาหมอเจได้
ถาม ไม่มีข้อไหนตอนดีเอลหาหมอจิม
อืม
เออ
ใช่
หมอเจอาจจะขา
เรียนมาหาหมอจริงหมอเจตอบได้ครับผมเอาจริงเห็นผมเงี้ยผมเรียนเก่งนะ
หมอจิม เหรอ
เกรดเฉลี่ย3.75นะครับ
จริงวะ
ไม่ได้โม้จริง ตอนอยู่สวนกุหลาบ
จริงวะ
จริง3.75
จริงปะ
แต่พอตัดสินใจเอาแบบจริงจังแล้วอะ
อืม
เหลือ1.5เท่าไหร่ไม่รู้
อ๋อมันไม่
แต่มันไม่มีเวลามันไม่โฟกัสได้ทีละอย่างไง
อืม แต่ผมอะอยากแบบว่างๆอะอยากชวนพี่มาบ้านจริงนะเพราะว่ารู้สึกว่าพี่น่าจะชอบน่าจะจอยเพราะแบบมันธรรมชาติเนี่ยแบบ
ที่เขาใหญ่ใช่ปะเอาดิ
ไม่ มันเก็บไข่แล้วแบบเก็บไข่อยู่บ้าน
ไข่อะไร
ไข่ไก่ มี
อ๋อ
ฟาร์มไก่ อยู่ในบ้าน แล้วก็แบบ เหมือนมัน slow life อะผมก็ชอบบอกโอมเองอะถ้าไม่ได้อยู่กรุงเทพโอมสามารถอยู่ที่นั่นได้เป็นแบบเป็นเดือนเลยนะมันแบบมันปลีกวิเวกมากแล้วแบบมันอยู่กับธรรมชาติอะนึกออกปะแบบ มันแบบตอนเช้าตื่นไปเก็บไข่ใช่ป่ะแล้วก็วิ่งวิ่งจ็อกกิ้งเสร็จแล้วก็เข้ามาทำอาหารกินแล้วก็นั่งอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยทีวีไม่มี
นี่มันนี่มันชีวิตแบบที่น้องซองต้องการเลยเนี่ย
ใช่แต่ว่าผมมาคุยกับพี่เลี้ยงใช่ป่ะพี่เลี้ยงบอกว่า โอม ซองก็ไม่ได้จนนะโฮมสเตย์อย่างนั้นนะต่างจังหวัดเขาเรียกว่ารวยนะลูก
ก็จริง แสดง แสดงว่าตอนจบซองอาจจะเปิดพินัยกรรมออกมา แล้วร
ทุกวัน
วยกว่าหมอเจ
ว่าเพราะว่าอยากหาคนที่รักจริง
อุ้ย เป็นคนรวยที่ต้องการความรักที่จริงใจก็เลยปลอมตัวเป็นคนจนก่อนเพื่อจะหาความโอ้โหลึกซึ้งว่ะ
ใช่ โอมาร์กได้ไหมมีคนถาม
โอมาได้ ไหมได้หมดอ่ะผมไม่ติดละ
เราพูดแล้วนะ
อืม โอเคก่อนเราจะไปกัน <coughs> ตอนนี้เวลา4 ทุ่มแล้วเผื่อให้คนดูไปดูออนไลน์ย้อนหลังที่ iQIYI
ครับ
คุณฝาก Final EP อีกสักรอบหนึ่ง
ฝาก
ไป let's go
โอเคครับผมขอดูรายละเอียดแป๊บนึงนะครับ
เอ อผมไม่มีอันนั้นไง
ไอจีไม่มีอะไรมั้งเปิดไม่เป็นเลยมั้ง
ผมใช้โทรศัพท์ไลฟ์อยู่ไง
แบะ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  โอเค final สำหรับ Final EP นะครับคือวันศุกร์ที่6เดือน June นี่คือเดือนอะไรนะ
มิ ถุนายน
มิถุนายนนะครับผมก็ รายละเอียดนะตามในที่ GMMTV ลงเลยครับผมแชร์ไว้ในสตอรี่มาดูได้แล้วก็
ครับ
แล้ว EP ต่อไปจะเป็นยังไงก็ฝากทุกคนติดตามนะครับเชื่อว่ามันน่าจะน่ารักมากขึ้นแล้วก็ โอคิดว่า EP ท้ายๆน่าจะน่ารักเป็นพิเศษเพราะว่า
ใช่มีอีกหลายๆซีนที่แบบยังไม่ได้ on air
ใช่มีหลายซีนที่แบบเราใช้เวลา craft กับมันจริงๆนึกออกไหม
อืมอือฮึ
อยากให้พูดนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
แล้วก็ ฝากทุกคนนะครับไปให้กำลังใจน้องโอมได้ในวันพรุ่งนี้นะครับที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผม ที่เซ็นทรัลพิษณุโลกปะ
ผมยังไม่ชัวร์เหมือนกัน
โรบินสัน
เออน่าจะโรบินสันอันนี้
ที่โรบินสันพิษณุโลกนะครับก็ฝากไปให้กำลังใจน้องโอมเขามีระบำหน้าท้องพรุ่งนี้แล้วก็ พ่นไฟนะครับกายกรรมแล้วก็มีโหนสลิงขี่ม้าแล้วก็โชว์จระเข้นะครับพรุ่งนี้น้องโอมจะโชว์เยอะมากก็ฝากไปให้กำลังใจน้องโอมด้วยนะครับ
น้องโอมเป็นใครแล้วน้องโอมได้ค่าตัวเท่าไหร่ในการขี่จระเข้
อ้าว คุณ ของวันนี้ไม่เอาค่าตัวหรอกเราเน้นโชว์เราเป็นแต่เป็นเราไม่อยากเป็นคนรวยอยากเป็นคน
วันหลังทำงานก็พูดอย่างนี้นะ
เราอยากเป็นคนรวยไม่ใช่คนเก่ง
ค่าตัว วันหลังค่าตัวให้โอมหมดเลยเน้นทำงานเน้นโชว์
เออใช่ผมได้เดี๋ยวผมบอกเลยว่าเดี๋ยวต่อจากนี้ไปรับเงินให้เข้าบัญชีโอมนะครับ เออผมอยาก
แล้วอยากเปิดกับโอมโอเคไหม
อะไรนะ
เป็นท่านพิษณุโลกค่ะ
อ้าวจริงเหรอ มัวโซตัวเหล่งไปหมด
โอเค
ฝากด้วย บายไปนานละ
สวัสดีค่ะ
Good night
บ๊ายบาย
ออกไปได้ก็ดี ผมไม่อยากจะคุยกับเขาหรอกนะ เป็นไงเหมือนในละครปะ เหมือนแบบสมมติว่า เรา เราสนทนาอยู่ใช่ปะ แล้วมีคนเดินออกจากกลุ่มไปแล้วเราก็ต้องนินทาคนที่เดินออกไปใช่ปะก็เหมือนแบบนั่งไลฟ์อยู่แล้วไม่เคยเสร็จแล้ว <coughs> ไม่ต้องไปให้กำลังใจเขาหรอกที่พิษณุโลกอ่ะมันไกลทุกคนไม่ต้องไปหรอก เข้าใจปะไม่ต้องไปหรอกผมพูดเล่นไปงั้นแหละ โอ้เขารวยคือเขาแบบคนรวยทุกคนไม่ต้องไปหรอกเขา มีบ้านเขาใหญ่ๆขนาดนั้นอะเห็นปะ ไม่ต้องไปหรอกเชื่อผม เราเล่นนะฮะไปให้กำลังใจน้องเยอะๆนะ